ซื้อจ่ายสี่ร้อย
มาไหนอีกแล้วเนี่ย
มาอะไรนะ
มาที่ไหน
มาวัด
วัดอะไรนะ
วัดอะไรนะ
วัดท่า
วัดท่า
สอง
วัดท่าสองที่มันมีปลาเยอะๆ
วัดท่าสองคอน
วัดท่าสองคอนๆมาเยอะๆปลาเยอะๆที่สุดในโลก
มาเยอะๆรอบที่แล้วก็มากับอาเจมใช่ไหมกับโซวี่นะ จ้าเมียไหนก็แค่นั้นละจ้าเขาจุกหมดแล้วละจ้า ปลาจุกหมดแล้วละจ้า อะไรก็ได้ อืมปลาเขากินเยอะแล้วล่ะอู้ข้างล่างเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราก็ไปดูก็ได้เยอะแยะเยอะแยะ ปลากินจนลอยไม่ได้แล้ว
นะอย่าเหยียบ
คนก็ยังเยอะอยู่
โอ๊ยจะตั้งหลายอันอ่ะจะปวดขา ปวดขาคือเมื่อวานคือเจอปลาตัวใหญ่ด้วย เจ็บจัง ปลาตัวใหญ่ ว่าอยากให้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ดูอาหารปลาเยอะแยะเห็นไหมลอยอ่องหลองกินไม่ทันเลย กินนี่อาทิตย์เลยกินทั้งอาทิตย์เลยปลากินไม่ทันเลยเห็นไหม ดูดิแต่เพียนไม่อยากขึ้นแล้ว
เออไม่อยากขึ้นแล้วไม่ไหว
ไม่มีที่ไว้แล้วดู
ไปกินแต่ขนมปังอ่ะ
ไม่มีที่ไว้แล้ว
ป้าเขาบอกว่าห้ามให้อาหารนุช
ห้ามให้อาหารนุชเอออย่าไปให้อาหารนุช ไปเทข้างหลังก็ได้วาเลนนะข้างหน้ามันเยอะละ
หนูอยากให้
อืม เย้
เย้ดู อยากให้ตรงนี้อ่ะ
เราจะให้ตรงนี้ใครนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไปสิ ไป ไปสิไปสิ
ข้างหน้า
ปลาตรงนี้มันมีปลา
เออนี่ให้ด้านนี้แหละ
เมื่อกี้ไม่ลงไปลูก เยี่ยมมานี่ก่อนนะ
ไปให้เลยเจ๊ให้ตรงไหนก็ให้เลย เยอะแยะไปหมดเหมือนเดิม เยอะแยะเยอะแยะ
เออน่ะเห็นไหมกินอยู่เราค่อยไปล้างมือที่ล้างมืออยู่
มันแย่หนูอ่ะ
ไม่ได้เย็นทำมืออย่างนี้ดิแหละ
เยอะๆเลย
แล้วโยนไปไกลๆแต่ตะเพียนกิน
โยนไกลๆเขาไม่อยากเข้าฝั่ง ซิดไปไกลๆเลยซิดไปไกล
ๆ เอามือเดียวดีกว่า
ๆ อู้เย็นจังเลยนะ
สี่
เห็นไหมเขาไม่อยากเข้าฝั่งจริงด้วย เพราะพวกตัวใหญ่ๆกินหมดทางก็คือปลานั้นใช่ไหม
เออ
โอ้ยมือน้อยให้
มือน้อยก็ให้ได้
อู้ตัวใหญ่มากเลยตะเพียน
มันมีสกีตัวใหญ่มาก
ตะเพียนตัวพี่เอฟเลย
มา
เล่นทำมืออย่างนี้ไหมอืม
ทำทำอย่างเงี้ยทำร่วนๆ
ทำสองมือ เออให้สองมือถ้าขยับไปถึง
โอ้ย
อย่าโดดลงไปแล้วกันมันให้อีก
ทำทำอย่างเงี้ย
เออน่ะเห็นไหมดูสิถ้าโยนไปไกลๆเขาจะกินถึงจะกิน
ทำ ทำเยอะๆอยากให้จน
เออเออไปไป
จนนู้นหิวเลย หิวแล้ว อยาก
ไปค่ะ
ระวังนะอันนั้นมันมีกิ้งมังกี้ บอส กี้
นี่กี้เมาเธอเนี่ย มันตกเลย เดี๋ยวกี้เมาเธอตกแล้วกี้เมาเธอ
ป้าฟาตะเพียนทางนี้อ้วนมาก
เอามาตัวเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ครีบสีส้มนะเห็นตัวอ้วน
อืมนี่แหละพวกตัวใหญ่นะตะเพียน
ตัวตัวใหญ่
เป็นโลโลครึ่งเลยนะ
ป้าเฮ็ดทำปลาส้มอร่อยมาก
อาป้าดูทางนู้นสิ
อะไรอ่ะ
อาหารปลาลอยไปนู่นแล้ว
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย
เราไม่กินเขาจะอ้วกแล้ว
อืม เขาจะอวดเขาจะอวดแล้วเนี่ย
แต่ละ
เออ ป้ามีแต่ตัวเป็นโลที่ป้าหวัง
พี่เพียนมีตัวเป็นโลพี่เพียน
พี่เพียนแม่ดูดูไข่
พี่เพียนยักษ์
ป้าดู
ยังหนามึนมากินกันอยู่
ป้าดู
คุณหนักตัวนั้น มีแต่ตัวเอฟเอฟ
ป้าไปทำปลาส้มขายเด้อ <laughs> ที่ตลาดเต็มเลยเด้อเมาอยู่นี่หรือเปล่า ต้องมีให้ออกไปบ้างเลยเนาะว่าไหมล่ะ
ไม่มันออกไปธรรมชาติ
อ๋อหมายถึงว่าอย่างมันก็ไปตามเดี๋ยวคนก็เก็บ
ใช่
เจมานี่ว่ามิกกี้เมาส์จะตกลงไปแล้วจะหนาวนะ
อีเดี๋ยวต้องไปชาร์จใหม่เลย
เออ ระวังโดนน้องให้น้องให้ด้วย
ห้ามให้อาหารนก
ห้ามให้อาหารลิง
นก
คือมีบอกด้วยว่า
นี่มาให้ทางซ้ายโอ้ย มาเจ้ขึ้นมานี่มาเจ้มาเลยขึ้นมานี่มานั่งนี่ฝั่งตัวใหญ่อยู่นี่นี่
นี่ตัวใหญ่รอกินอยู่นี่
นี่นั่งนั่งนั่งแล้วซิดนี่มีอยู่ตัว
ยี่ดูดูเห็นไหมน่ะเห็นเออเดี๋ยวค่อยล้างมือทีเดียว
ใช่ เออเดี๋ยวให้ล้างมีตัว เอฟ เอฟ นี่ดู
นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ เจ๊ให้ดูนะโยนไป
ดูนะดูฝูงเนี่ยไปดำปืดเลยนะดู
นั่นน่ะมาแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
รอโฉบอยู่
โอ้ ดีนะน้ำก็หมายถึงว่ามันโดนแดดมันก็ใสมันก็เห็นเนาะ
เจ๊ต้องโยนไปไกลตรงนี้มันไม่เข้ามา
เขาก็ไม่เข้ามา
นะโยนไปตรงนู้นไม่ไกลๆที่เขาอยู่เห็นไหมนะ ซิดไป
อยู่ไกลๆต้นป่านู่น
อืม
ป้ามีใครจะให้ถึงไกลต้นป่าไหม
มามันนี่เทปลานี่ปลาจะให้ให้ดู เออ
ดำ ตัวดำปืออ่ะ
ดูดำปืดเลย
มาให้หนูให้มัน
นี่วันเสาร์ที่สามนะจ๊ะ
ป้าตอนนี้ก็มีนะ
เออเสาร์ที่สามเรามากันอีกแล้วนะจ๊ะ
ป้าตอนนี้ก็มี
ที่วัดท่าสองคอนเหมือนเดิมตอนนี้ปลาเราก็จะทำงานกันหนักหน่วง
อุ้ยป้า
กันพอสมควรนะสำหรับอาทิตย์นี้ครับไม่ ไม่รู้จะกินท่าไหนแล้วครับผม
เต่าเต่าอยู่ไหนอ่ะ
เต่าไม่อยู่แล้วเต่าป่วย
เต่านอนอยู่นั่น
เต่าป่วยเต่าป่วย
เต่านั่น ตัวเองมันยังเหลือเยอะอยู่
ป้าคือไปกลัวป้า กลัวเราเป็นแบบ
อยากยืนอ่ะขอยืนอ่ะ ยืนได้ไหม
ขอแสดงหน่อยขอแสดงหน่อยอยากแสดง
จะได้โยนไกลๆไงใช่
อยากแสดง
มานี่มา เออหยิบเอา เอออย่าโดดลงเด้อเออ
อ๋ออยากแสดงคู่ครับอยากแสดงคู่เชิญครับ
แสดงคู่
อืมอยากแสดงคู่ครับ
ยาว แสวิส เนี่ยบิช
เอาโยนเร็วโยน เดี๋ยวดึงไว้ไง ตกไปลึกมากเลยนั่นน่ะ ว่ายน้ำเก่งไม่ได้นั่นน่ะ
แต่ก่อนหนูเคยแต่ก่อนหนูว่ายน้ำไม่เก่งตอนหนูตกไปตอนนั้นตอนหนูเด็ก เด็ก
มาเรียนเคยไปตกน้ำที่ไหนที่สระว่ายน้ำที่ไหนที่พัด
พี่พัดอยู่แล้ว
<laughs> ตกแล้วทำไมมันลอยอย่างนั้นวะพอเด็กน้อยเนาะ ลอยน้ำเลยวาเลน
ลอยน้ำ
ใช่ที่กาดเขาเตรียมตัวที่กำลังจะถอดรองเท้าแล้วโดด
หนูเคยดูแล้ว โดนแน่
นู่นโยนไปนู่นนู่นนู่น
จึ๊บ
อ่ะโอเค bye bye